ก็ ตามสัญญาครับ ก็เราจะมาลองใช้งานนะครับ Polygon นะครับ เป็น framework ที่คอยมาช่วยเรานะครับในการออกโจทย์นะครับ พอดีวิชานี้นะครับที่ที่ผมสอนที่ที่เชียงใหม่นะครับ ก็คือเราก็จะมี section ที่ให้นักศึกษานะครับทำการออกโจทย์นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆในคลาสเนี่ยมาแข่งขันกันนะครับ เราก็เลยเอาตัวนี้มาใช้เพื่อที่ว่าจะได้ให้โจทย์ของเรามีมาตรฐานมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ Polygon นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับผม นำเอา tutorial นะครับของอาลีอับบาฮิมนะครับหนึ่งสามเจ็ดนะครับของคนนี้นะครับ ก็คือมามามาเป็นหลักเลยนะครับ เอาของเขามามาสอนเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆวันนี้จริงๆก็คือเหมือนกับว่าเราจะ มาย่อยให้ดูนะครับว่าในใน ใน GitHub เนี้ยนะครับเขาเขาทำอะไรนะครับ ก็มาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็โอเคเป็นเป็นภาษาไทยเนาะโอเค นะครับ อ่ะนี่นะครับ จุดประสงค์ของ Polygon นะครับ Polygon เนี่ยก็คือเป็นหลักๆนะครับ คือเป็นแพลตฟอร์มนะครับในการสร้างโจทย์สำหรับการแข่งขันเขียนโปรแกรมนะครับ ก็คือมีอะไรบ้างหลักๆนะครับ ก็คือโอเคหนึ่งนะครับ เราก็จะทำเขียนโจทย์นะครับ เขียนตัวเนื้อเนื้อโจทย์นะครับทำได้นะครับอันที่สองนะครับก็คือเป็นการเตรียม test case มีการ โมเดลคำตอบนะครับ มีการตรวจ มีการตรวจสอบความถูกต้องของ input output นะครับ หลักๆก็คือนี่ครับ เป็นโครงสร้างเลยนะครับ ว่าเฮ้ยเราจะ เอาโจทย์เนี่ยขึ้นไป ในตัว grader นะครับ เราเราควรจะมีอะไรบ้างนะครับ ตัว Polygon เนี่ยเขาก็จะจัดการให้นะครับ สมัครใช้งานได้ที่ polygon dot codeforce dot com นะครับ ก็ไปสมัครก่อนนะครับ ลอง pause วิดีโอนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปสมัครก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็อ่ะลองเข้ามานะครับ อ่ะทีนี้นะครับในตัวของ Polygon นะครับ พระเอกของ Polygon นะครับ ก็คือจะเป็น testlib dot h นะครับ ก็คือ Polygon เนี่ยเขาใช้ testlib dot h นะครับในการ control นะครับ การสร้างโจทย์ของเขานะครับ ก็คือเป็นเป็น library นะครับที่ถูกใช้นะครับในเครือข่ายที่เขาเอาไว้สร้างโจทย์ปัญหาทางด้าน competitive programming นะครับ โดยเฉพาะ โจทย์ปัญหาทั้งหลายที่ที่ใช้ที่รัสเซียแล้วก็ในหลาย ๆ ประเทศนะครับ หลาย ๆ การแข่งขันเนี่ยก็คือถูกเตรียมด้วย testlib dot h นะครับ ก็คือเช่นโอเคโรงเรียนที่อบรมโอลิมปิกของรัสเซียทั้งหมด หรือว่า เอ ซี เอ็ม ไอ ซี พี ซี นะครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้ก็น่าจะเป็น ไอ ซี พี ซี นะครับ ก็มี Codeforce นะครับ ทุกๆราวเพราะว่ามันมีอ่า section ที่อ่า import โจทย์เข้า Codeforce ได้เลยนะครับ โอเค อ่ะทีนี้อ่ะก่อนอื่นนะครับ เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ การเขียนโปรแกรมปกตินะครับ ก็คือ เวลาที่เราเขียนโปรแกรมใช่ไหมครับอ่าสมมติว่าเราตอนเราทำโจทย์ก็ได้นะครับ ตอนเราทำโจทย์เนี่ยก็คือเฮ้ยเราเรามี input อ่ะเราเขียน solution ของเราแล้วก็ได้ output มาหลังจากนั้นเราก็ submit solution ของเราใช่ไหมครับโอเคเฮ้ยน่าจะถูกแล้วล่ะนะครับ submit ของเราขึ้น grader ใช่ไหมครับก็โอเคเราก็มี solution ใช่ไหมครับนี่คือการเขียนโปรแกรมปกติใช่ปะเราก็ input อ่ะเราอาจจะเขียน input เองเฮ้ยลองลองลอง input เองนะครับแล้วก็อ๋อลองได้ output แบบนี้นะครับแต่ทีนี้คือถ้าสมมติว่าตอนที่เราอ่าทำโจทย์เขียนโปรแกรมนะครับมันมันต้องมีอะไรบ้างนะครับเวลาที่เราออกแบบโจทย์เนี่ยเฮ้ยหลักๆเราก็ต้องมีอะไรมี input หลายๆอันใช่ไหมครับแล้วก็ output ที่สอดคล้องกันหลายๆอันถูกไหมก็คือว่า input หนึ่ง มันจะต้องสอดคล้องกับ output หนึ่งโอเคถ้ารับ input หนึ่งเนี่ยจะได้ output หนึ่งนะ input สอง จะได้ output สองนะทีนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะมีเคสในการ ตรวจคำตอบสิบอันเนี่ยครับเราก็มีสิบ test case อย่างนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ปัญหามันก็จะตามมานะครับว่าเฮ้ยโอเคถ้าสมมติว่าเราทำเองเนี่ยโอเคปัญหาที่เราต้องตามมาก็คือเฮ้ยเราต้องตรวจสอบ input อะว่า input เนี่ยมันตรงตาม format ของโจทย์หรือเปล่า โอเคไหมครับหรือว่าเฮ้ย input แบบบางทีเราเราลืมอะเรารับเลขสามตัวแต่โจทย์บอกรับเลขสี่ตัวเฮ้ยมันมันก็จะค้างค้างโปรแกรมใช่ไหมครับหรือว่าโอเคเราตรวจสอบ output เนี่ยเฮ้ย output ถูกต้องไหม นะครับอ่ะปัญหามีอะไรอีกมี gen input เอานี้ปัญหาใหญ่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วครับโอเคเราเรา gen input นะครับ อ่ะทีนี้การ gen input ก็มีมีหลายอย่างครับเดี๋ยวในนี้ก็จะมีมีตัวอย่างให้ดูนะครับหลังจากนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆอีกอันหนึ่งครับก็คือการทดสอบเวลาและก็หน่วยความจำครับเวลาที่ใช้และก็หน่วยความจำนะครับโอเคบางทีเราไม่ได้มีเครื่อง อ่า grader เป็นของตัวเองเนี่ยครับเราเฮ้ยเราเราจะต้องทดสอบว่าเฮ้ย run หนึ่ง หนึ่งวินาที mem เท่านี้เฮ้ยมันมันทันไหมอะไรเงี้ยครับคือตรงเนี้ยเราสามารถเซตไว้ได้ในตัว Polygon นะครับให้เขาตรวจได้แล้วก็อ่ะเดี๋ยวพอ run test ปุ๊บมันก็จะบอกมี report ออกมานะครับว่าเฮ้ยโอเคเนี่ยมันผ่านกี่เคสไม่ผ่านกี่เคส นะครับ โอเคตรงเนี้ยนะครับหลักๆอ่ะทีนี้เรามาดูต่อนิดนึงนะครับนี่ทีนี้นะครับถ้าพูดถึง โครงสร้างในการทำงานนะครับเออเราเราจะทำอะไรกันบ้างนะครับโอเคปกตินะครับโอเคอันเดิมของเรามีอะไรนะมี input ใช่ไหมครับมี main solution แล้วก็มี answer นะครับคือ อ่าเป็นขอขอเปลี่ยน answer ตรงนี้เป็นคำตอบของกรรมการนะครับเป็นคำตอบของกรรมการนะครับอ่ะทีเนี้ยสิ่งที่เราจะทำมีอะไรบ้างมันก็จะแยกครับมันก็จะแยกสิ่งที่เราต้องทำเวลาเราอ่าอ่าทำโจทย์นะครับมันก็จะแยกโอเคมีฝั่งฝั่งสร้าง input ฝั่งสร้าง solution แล้วก็ฝั่งสร้างคำตอบตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูนะครับ เวลาที่เราจะทำ in สร้าง input ขึ้นมาเนี่ยเฮ้ย input เนี่ยมันมันก็จะมีอะไรบ้างนะครับ มันก็จะมีหลักๆนะครับสองอัน มี generator กับ validator generator ก็คือตัวที่สร้างไฟล์ input เนี่ยให้เรานะครับ อย่างเช่นผมกรอก สิบ ยี่สิบเนี่ยมันก็จะไปเฮ้ยไปทำการ random มาทำนู้นว่า สิบ ยี่สิบอ่าเป็น input ของผมให้ได้นะครับ ส่วน validator เนี่ยก็เป็นการตรวจสอบว่า input เนี่ยมันตรงตามโจทย์หรือเปล่า ตรงตามโจทย์หรือเปล่านะครับ หลังจากนั้นก็คือส่งให้ main ถูกไหมครับ main solution ของเรา main solution ของเรารับ input มาปุ๊บมันก็จะได้ answer สมมติว่ามี สิบ ไฟล์มันก็จะมี answer สิบ อันถูกปะนะครับ ทีนี้อ่ะเรามาดูต่อ ในส่วนขอขอดูส่วนท้ายก่อนนะครับอ่าเอาส่วนนี้ก่อนครับ ส่วนตรงกลางนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยเฮ้ยมันมันต้องมีอะไรบ้างนะครับ คือหลักๆแน่ๆแหละ มันก็ต้องมี main solution แหละ ถูกไหมครับคำตอบของคำตอบของคำตอบหลัก official solution นะครับ ตอบที่ดีที่สุดอะไรอย่างนี้นะครับ ทีเนี้ยเวลาเราทำโจทย์เนี่ยครับเขาก็แนะนำว่า เออ มันก็ควรจะมี solution หลาย ๆ แบบนะ ก็คืออย่างเช่น solution ที่ทำผิดดูซิ เออ มันส่งมาปุ๊บแล้วคำตอบมันได้ไหม มันควรจะได้ test case ประมาณไหนนะครับ หรือว่า solution ที่ time out solution ที่ได้บางเคสอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่น โอเค ถ้าสมมติว่าเราทำโจทย์ dynamic programming โอเค main solution ของเราก็เป็น dynamic programming ใช่ปะโอเค solution อื่นที่ time out อย่างเช่นอะไร brute force ใช่ไหมครับ โอเค ตรงนี้เนาะ ก็เราก็ควรจะมีหลาย ๆ solution เพื่อเอาไว้ test นะครับอ่ะนอกจากนี้ก็มีอะไรอีกอ่ะนะครับ เวลาที่เราตรวจตรวจคำตอบนะครับ ถ้าคำตอบของเราเนี่ยมีแบบเดียวนะครับ สมมุติว่าโอเค จงหาผลรวมของเลข สอง ตัว โอเค มันก็มีแบบเดียวอย่างเงี้ยครับ มันก็ก็ตอบได้เลย แต่ว่าบางทีอ่ะโจทย์อ่ะบางอย่างเนี่ยมันมีคำตอบได้มากกว่า หนึ่ง แบบอ่ะมีคำตอบได้มากกว่า หนึ่ง แบบเอ้ย main solution อาจจะตอบแบบหนึ่งผู้เข้าแข่งขันอาจจะตอบแบบหนึ่งก็ได้ เพราะฉะนั้นมันจะมีสิ่งที่จะต้องทำเพิ่มนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า checker checker เนี่ยก็คือจะทำหน้าที่รับ สาม อย่างนะครับ รับ input นะนะครับ รับคำตอบของกรรมการ รับคำตอบของผู้เข้าแข่งขัน แล้วก็มาเช็คนะครับว่าถูกต้องไหมนะครับทำอย่างนี้นะครับอ่ะในวันนี้นะครับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมีการทำกล่องสีฟ้าอ่าวันนี้เราจะมาเน้นกล่องสีฟ้านะครับ สมมุติว่าเราเราหา main solution ได้ละนะครับ เรามี solution อื่นเนี่ยครับ เราจะมาทำกล่องสีฟ้ากันนะครับ ก็คือมี generator validator แล้วก็ checker สาม ตัวนี้นะครับ ในในคลิปนี้นะครับ เราจะทำสามตัวนี้นะครับ เพื่อให้เข้าใจโครงสร้างแบบ flow ของมันนะครับ โอเค เราจะทำอะไรก่อนนะครับ เริ่มต้นเราจะมาที่ validator ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะมา checker แล้วก็ค่อยมา generator แล้วกันนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เราจะทำกล่องสีฟ้านะครับ ครับ สำหรับโจทย์ปัญหาตัวอย่างที่ที่จะใช้ในวันนี้นะครับ ก็เป็นโจทย์ข้อนี้นะครับ ก็คือกำหนดนะครับ array นะครับของ เลขจำนวนเต็มนะครับ n จำนวนมาให้นะครับ แล้วก็แสดงจำนวนเฉพาะที่อยู่ใน array ตัวไหนก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ ตัวไหนก็ได้ โดยรับประกันว่าใน array นี้จะมีจำนวนเฉพาะอย่างน้อย หนึ่ง ตัวนะครับ โดยที่เงื่อนไขเราอันนี้เงื่อนไขก็เล็กๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือโอเค ขนาดของ array ก็ไม่เกิน หนึ่งพัน แล้วกันนะครับหนึ่งถึงหนึ่งพัน แล้วก็แต่ละตัวมีค่าไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับ โอเค ข้อมูลนำเข้านะครับ ก็คืออะไรบรรทัดแรกนะครับ ก็จะเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ n นะครับ โดยที่ n อยู่ในช่วงหนึ่งถึงหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็บรรทัดที่สองนะครับ เป็นเลข n ตัวนะครับ เลขจำนวนเต็ม n ตัวนะครับ แต่ละตัวคั่นด้วยช่องว่างนะครับ โดยที่แต่ละตัวก็โอเค มีค่าตั้งแต่หนึ่งถึงหนึ่งพัน นะครับ ข้อสังเกตนะครับ โจทย์ข้อนี้มีมีได้หลายคำตอบ นะครับ เฮ้ยทำไมมีได้หลายคำตอบ โอเค สมมุติว่า array ของเรานะครับ ง่ายๆ ทุกตัวเป็นเลขจำนวนเฉพาะหมดเลย นะครับ เลขจำนวนเฉพาะหมดเลย ก็หยิบตัวไหนมาก็ได้ใช่ไหมครับ โอเค นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของอ่าโจทย์ในวันนี้นะครับ โอเค นะครับ ก็หลังจากที่ทุกคนนะครับ สมมุติว่าผมสมมุติว่าเราอ่าสมัคร อ่า Polygon แล้วนะครับ ก็พอล็อกอินเข้าไปนะครับอ่า นะครับ เราก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าล็อกอินเข้ามาครั้งแรกเลย ก็จะเจอหน้าตาประมาณนี้แหละนะครับ มันก็จะมีตัวอย่างโจทย์มาให้อยู่แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนะครับ โอเค หลักๆ เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไล่ทำไปทีละอันนะครับ ไล่ทำไปทีละแท็บ แต่แต่จริงๆ เราโฟกัสหลักๆ อยู่แค่ สาม อันนะครับ ก็คือ validator checker แล้วก็ generator ใช่ไหมครับ โอเค นะครับ เราก็ไล่ทำไปทีละแท็บ เริ่มต้นนะครับ ก็คือเราเราเริ่มที่โอเค new นะครับ new problem ก่อนนะครับ เราก็เริ่มที่ new problem นะครับ หลังจากนั้นเราก็กรอกชื่อนะครับ โอเค โดยที่ชื่อนะครับ ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ตัวเล็กนะครับ เขาบอกว่าอะไรเนี่ยครับ ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ แล้วก็โอเค อาจจะมี dash ได้นะครับ สมมุติว่าเป็นอ่า prime number นะครับ ก็พิมพ์เข้าไปนะครับ แล้วก็กด create นะครับ เราก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ออกมาปุ๊บเนี่ยครับ มันก็จะเป็น prime number โผล่ออกมาอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดที่ start นะครับ เพื่อเริ่มนะครับ เพื่อเริ่ม นะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเค สมมุติว่าโอเคผมอ่าผมสร้าง test ไว้ละนะครับ สร้าง test ไว้ละโอเค โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ผมสร้าง test ไว้เนาะผมเคยสร้าง prime number ผมสร้างชื่อ test แทนแล้วกันนะครับ แล้วผมก็เลือก start นะครับนี่ครับโอเค ทีนี้นะครับอ่ะ ก็มาดูนะครับ พอมาปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆ follow ตรงนี้ไปนะครับนี่ครับก็จะมีหน้าแรกนะครับ ก็คือเนี่ยหน้า general info นะครับ general info เนี่ยก็คือเป็นการบอกโอเค อ่า ข้อมูลพื้นฐานต่างๆนะครับของของโจทย์เรานะครับ เรามีอะไรบ้างนะครับโอเค โดยปกติแล้วเริ่มต้นเราเรายังไม่แก้ไม่แก้ตรงนี้นะครับ ก็คือหลักๆก็คือโอเค ถ้าสมมติว่าเอาข้อมูลนำเข้าก็เป็นโอเค standard input ข้อมูลส่งออกก็เป็น standard output ตรงนี้เราไม่แก้นะครับโอเคเราก็จะมี time limit นะครับ time limit ก็โอเค หนึ่งพัน ก็ หนึ่ง วิเนาะโอเคนะครับ ทีนี้เขาก็เซตได้ถึง สิบห้า วิเลยนะครับ ก็แล้วแต่โจทย์นะครับ ก็ก็ไปลองเซตกันดูนะครับอ่ะแต่นี้ก็ fix ไว้ก่อนนะครับ หนึ่ง วิก่อนแล้วก็ memory limit นะครับ ก็คือโอเคเราก็ fix ไว้ที่ สองร้อยห้าสิบหก ก่อน นะครับ จริงๆ ตรงนี้มันมันติ๊กเพิ่มได้นะครับ ถ้าใครจะทำโจทย์ Interactive หรืออะไร แต่ว่าในคลิปนี้เราไม่ไม่ได้สอนถึง Interactive นะครับ แล้วก็ add tag ได้ครับ ว่าโอเคที่ตรงนี้เป็นทำเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วก็ตรงนี้ครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าเอ่อที่ Codeforces เขาใช้กันเพราะมันมีตรงนี้ครับ มัน add เข้า contest ไปได้เลยครับ โอเค โอเค งั้นเราก็กด save นะครับ ไม่ได้ทำอะไร นะครับ นะ นะครับ หลังจากนั้นนะครับมาดูที่แท็บต่อมานะครับ ก็คือเนี้ยเราจะมา ที่ statement ก่อนนะครับ statement ก็คือโอเค จะเป็นแท็บที่แต่งเนื้อความโจทย์นะครับ เนื้อความของโจทย์นะครับ เนื้อความของโจทย์ เมื่อกี้เรามีโจทย์แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวโจทย์ของเราเนี่ยครับมามาใส่นะครับ โอเค ตรงนี้มันก็มีมีให้เลือกได้หลายอันนะครับ จริงมันมีไทยนะครับ แต่วันก่อนผมลองแล้วมันยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอเค ผมเป็นอังกฤษก่อนแล้วกันในคลิปนี้นะครับ จริงๆไปลองภาษาไทยก็ได้นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็กด create นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เราก็จะมากรอก ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับโจทย์ของเรานะครับ ก็คือ name เป็นชื่อโจทย์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเนื้อ ตัวเนื้อเนื้อโจทย์นะครับ มี input format เห็นนะครับ output format ตรงเนี้ยมันเป็นการบอกว่าโอเค เพื่อที่จะเขียนให้ชัดเจนนะครับ ว่าโอเค ข้อมูลนำเข้าของเราคืออะไร ข้อมูลส่งออกของเราคืออะไร มีโน้ตได้นะครับ มีมีตัวอย่างได้ นะครับ แล้วก็ก็กด save นะครับ แล้วก็กรอกกรอกแล้วก็กด save นะครับอ่ะทีเนี้ยถ้าเรากด save แล้วเนี่ย มันจะสามารถ preview ได้ สาม แบบ นะครับ preview ใน LaTeX นะครับ preview ใน เอช ที เอ็ม แอล แล้วก็ preview ใน พี ดี เอฟ เป็น พี ดี เอฟ นะครับอ่ะทีนี้นะครับ ตัวตัวของโจทย์นะครับ ตรงนี้มันรองรับการเขียนแบบ LaTeX นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอกลับสไลด์ก่อนครับ นี่นะครับ เนี่ย ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรามีข้อมูล ทั่วไปของโจทย์เป็นอะไรนะครับอ่ะทีนี้เรามา add statement นะครับ ก็คือเนี่ยเราจะมากรอกเนื้อหาของโจทย์นะครับ ทั้งนี้ถ้าสมมติว่าเราอยากออกโจทย์เฉยๆ แบบทดสอบโจทย์เฉยๆ ไม่อยากเอาโจทย์ขึ้น ก็ไม่ต้องกรอกตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องกรอกตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ ตรงนี้ ถ้ากรอกแล้วมันจะสร้าง พี ดี เอฟ กับ LaTeX ให้นะครับ ตรงนี้นะครับอ่ะ name ครับ ชื่อโจทย์นะครับ ตรงนี้อ่ะเป็นตัวตัวโจทย์นะครับ รูปแบบข้อมูลนำเข้า รูปแบบข้อมูลส่งออกนะครับ ส่วนโน้ตเนี่ยจะอยู่ท้ายของ test case นะครับ ก็อาจจะเป็น โน้ต อ่า อย่างเช่นเดี๋ยวเดี๋ยวที่จะทำก็อย่างเช่นอ๋อจำนวนเฉพาะคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มี tutorial นะครับ ก็แบบว่าเออแบบเป็นตัวอย่างนะครับกรอกเสร็จนะครับแล้ว preview ได้นะครับ ทีเนี้ยอย่างที่บอกนะครับ โจทย์เนี่ยเขียนในรูปแบบของ LaTeX นะครับ ก็คือถ้าเราอยากจะมีตัวยกตัวห้อย เนี่ยครับมันมันจะง่ายนะครับ ก็คือว่าเราใส่ dollar sign ครอบข้อความของเรานะครับ แล้วข้อความนั้นนะก็จะเป็นการแสดงผลแบบ LaTeX นะครับ แล้วก็ถ้าตัวยกเราก็ใส่เนี่ยครับ ตัวยกแล้วก็ใส่ปีกาอยากให้มันยกอะไรก็อยู่ในนี้นะครับ อยากให้เป็นตัวห้อย อยากให้ห้อยอะไรก็ underscore นะครับ หลักๆก็จะใช้ประมาณนี้ก่อน แล้วก็เขามีตัวอย่างนะครับเขามีตัวอย่างนี่ครับ นี่เนี่ยเราเขาสามารถดูได้ว่าเนี่ยเฮ้ยถ้าเขียน LaTeX นะครับเราอยากได้อะไรนี่ครับ อย่างเช่น เฮ้ย ให้ x เนี่ยเป็นตัวแบบ ตัวแปรนะครับ เห็นไหมครับ อย่างเงี้ย a underscore i ยกกำลังสองเห็นนะครับ อยู่ใน dollar sign เห็นไหมเป็น a underscore i ยกกำลังสองซึ่งโอเค ถ้าเรายกกำลังเยอะๆ หรือว่าทำอะไรเงี้ยครับ รูปแบบของ LaTeX เนี่ยมันมันจัดได้ได้สวยกว่า Word นะครับ โอเค นะครับ อ่ะทีนี้อ่ะสมมุติว่า อ่ะผมก็กรอกโจทย์ประมาณนี้นะครับ โอเค ผมก็บอกว่าโจทย์ของผมชื่อ find the prime number นะครับ ก็บอกว่าโอเค given an array of n integers นะครับ แล้วก็ you should print any prime number in the array นะครับ แล้วก็รับประกันว่าอย่างน้อยเนี่ยใน array นะครับของเรามีอย่างน้อย prime number หนึ่งตัวนะครับอ่ะทีนี้ input format ผมบอกว่ามีบรรทัดอ่าบรรทัดแรกนะครับก็เป็น n นะครับ ก็ n นะครับ แล้วก็วงเล็บนี่ครับ เห็นไหมครับ n จะอยู่ในช่วง นะครับ n อ่า leq นะครับอ่าพวก อ่าน้อยกว่าเท่ากับอย่างเงี้ยครับ เราจะใช้ slash ก่อนครับ แล้วก็บอกว่าเฮ้ย less than equal ตรงนี้เราเราไปดูไปดูตัวอย่างพวก พวกเงื่อนไขตรงนี้ได้ในนี้นะครับ โอเค อันนี้ผมเขียนให้ดูก่อนเฉยๆนะครับ โอเค แล้วก็ n นะครับ แล้วก็น้อยกว่าอ่าหนึ่งพัน นะครับ อย่างนี้ แล้วก็บรรทัดที่ สอง เป็นอะไรนะครับ ตรงนี้ อ่าพอเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้อย่างเช่นโน้ตเห็นไหมครับ ผมก็บอก prime number นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็กด save ใช่ไหมครับ กด save อ่ะเนี่ยพอ preview มันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ มันก็จะบอกว่าชื่อโจทย์อะไรอ่า time limit คืออะไร memory limit คืออะไร input output แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือตัวโจทย์ และนี่คืออะไร input เห็นไหมครับ เนี่ยมันก็จะจัดการอยู่ในรูปนี้ให้นะครับ output เป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของโจทย์ก่อนนะครับ ส่วนของโจทย์ นะครับ โอเค ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูต่อกันในแท็บต่อๆไปนะครับ ก็โอเคเรามาดูในแท็บแท็บไฟล์เนาะนะครับ นะครับแท็บไฟล์นะครับมันจะประกอบด้วย สาม ส่วนนะครับ มี resource นะครับ มี source file นะครับ แล้วก็มี attachment นะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มที่ check source for compatibility ด้วยนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็คือเนี่ยแท็บไฟล์นะครับ หลักๆก็คือมันจะเก็บไฟล์อยู่ สาม ประเภทนะครับ Resource เนี่ยก็คือจะเก็บพวก header file แล้วก็ library file หรือว่าไฟล์อื่นๆที่ที่ใช้ในการ compile นะครับ โอเค มันจะรวมทั้ง problem dot text ของเราด้วยนะครับ โอเค ส่วนที่สองนะครับ ก็คือส่วนที่เราจะใช้เยอะที่สุดในตอนหลังจากนี้นะครับ ก็คือ source นะครับ source file ก็คือจะเป็นพวก โอเค เป็นไฟล์ ซี พี พี ของเรานะครับ .cpp ของเราที่จะเป็นเกี่ยวกับพวก generator checker นะครับ แล้วก็ validator นะครับ โอเค ทั้งนี้ถ้าโอเคเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค ถ้า source ไม่สามารถ compile ได้ก็ให้ลองกดปุ่ม check source for compatibility ด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็จะมี additional file นะครับ ก็คือใส่รูปแบบอื่นนะครับ พวก Microsoft Word หรือนี้ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ โอเค เราเราปกติเราจะไม่ค่อยได้มายุ่งกับแท็บนี้เท่าไหร่ในตอนแรกนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาทำตอนอัปโหลด แล้วมันก็จะมาเช็คได้จากแท็บนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันต่อๆไปนะครับ